ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ระหว่างรอซีรีส์ฟอร์มใหญ่ต่างๆ ยายก็คลิกไปเจอเรื่องนี้เข้าค่ะทุกคน ฝ่าบาท โปรดอย่ารักข้า นำแสดงโดย จางเหมียวอี กับจินเซียนเจิ้ง สารภาพว่าไม่คุ้นเลยทั้งคู่ค่ะ แต่ที่ดึงดูดใจฝุดๆก็คือ ชื่อเรื่องนั่นแหละ คือชื่อมาแนวนี้นะคะ มันจะต้องเป็นรอมคอมแน่นอน แล้วก็ใช่จริงๆค่ะ พล็อตเรื่องนะคะ ก็จะประมาณองค์หญิงสามนางเอกเป็นนักเขียนนิยาย แล้วก็หลุดไปในนิยายที่ตัวเองแต่งค่ะ เป็นนางสนม นามเหยียนอีอี ตัวประกอบที่ต้องโดนประหารเก้าชั่วโคตร นางจึงต้องหาทางเอาชีวิตรอด กลับมายังโลกแห่งความจริงให้ได้ ส่วนพระเอกนะคะ ก็คือฉินอี้ฮ่องเต้ ที่ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจนางเลย แต่พอนางทำตัวแปลกๆ ก็เลยเตะตาเขาอย่างจัง ผ่านเตะเข้าไปถึงหัวใจโน่นเลยจ้า เนื้อเรื่องก็ไม่ได้ซับซ้อนเท่าองค์หญิงสามนะคะ แต่ก็เฮฮาน่ารัก ดูขำๆเพลินๆอยู่ไม่น้อย ตลกกับความพยายามพลิกเกมของนางเอกที่สุดจะมั่นใจในตัวเอง เพราะเป็นคนเขียนเรื่องนี้มากับมือ สุดท้ายกลับต้องมาพังง่ายๆ เพราะนิสัยฉลาดทันคนของพระเอก ที่นางเอกวางไว้เองเหมือนกัน ก็ต้องอลวนอลเวงสุดป่วนเป็นงูกินหางกันไปละค่ะ แต่ที่นางเอกคาดไม่ถึงแน่ๆ ก็คือการที่พระเอกเนี่ยมาตกหลุมรักตัวเองนี่แหละ แล้วทีนี้จะทำยังไง จะอยู่ก็ต้องตาย จะไปก็เสียดายพระเอกไหมล่ะ งานนี้ก็ต้องตามลุ้นกันจนจบละค่ะ นางเอกนะคะ หน้าตาน่ารักสดใส พระเอกก็งานดี หล่อเข้มจริงจังจนน่าเอ็นดูค่ะ ส่วนเคมีก็ปลิ้งปลังปลิ้งปลังทีเดียวเชียวแหละ สรุปนะคะ ใครมองหาซีรีส์ย้อนยุค ดูเอาฮาน่ารัก ไม่เน้นสาระให้ปวดหมอง ตามไปเลยจ้า มีซับไทยที่ wetv ปอลอมีเสียดายอย่างเดียวนะคะ คือแต่ละตอนนะคะ มันจะสั้นๆหน่อยค่ะ แค่ประมาณ 7 นาที เอาเป็นว่าคลิปนี้ยาย bye bye ไปก่อนนะคะ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย